2025 Toyota Corolla Cross Eka Smarta Estelisa c o m p i t a SUV เชเจไทยลนด์ดามคูบาจ่าประคาลิตาเชเอคารานีดิเยนาคูบาจ่าอากาซาก้าเอโมดานาเชเจอแมมโตโยตานีซิกเนการากริล่าเอ็นซับบ้าเลสเฮเดเลซาเช Corolla Crossani b u i l d q u a l i t คูบาจ่า Solida เชเจเทนไทยแลนด์ดานีโรดากันดิซานซาเมดคูบาจายกยาบานาเชอ i n t e r r a ม a m 2025 Corolla Crossa Cuba j a Cam f a t e b a l a En f a n z a n a l a Che Sisa Cuba j a Sportiva En p r i m i y a m a Fabrika Thai Banawa Mam Abi Che d e s a b o d a Lluta s i m p a l a En Yujara Prendali Che g e r m a m 8 Inza t a k a s q r i n a Infote Inamenta Sistema Che Je Epara Caraplo En Androida Auto Sporta Carre Che Spesa Ega s e b a s t i a c e l l a Pointa Che German p a c h a l a n i Sita Para Panaku Ba Jazz Kully Jazz Che เจเปเซนจ์สารแนแลมบี้ยาตราเมดอารมาดยากาบานาฟเชปาฟอร์แมนซานี่บาบาตามัม2,025โคโรล่าโครซา1.8ดอไฮบริดาอินจินาสาเทอเวเชเจ122ฮอรซาปาวาราเอ142นิวตันเมตรทอร์โปรดิอุซาคารเรเชเอไฮบริดาซิสตามาคูบาจ้าไอฟิซิยันตาเชเอนไทเลนดานีทราฟิกากันดิซันซามัมคูบาจ้าสมูดาปาฟอร์แมนซาเอเชฟิลาอฟิซิยันซี่คูบาจ้าอิมพซวเช เจ้าซาเรย์ยี่สถึงยี่ส kmpl เจตาลีเชเจแลมบี้ยาตราเมดอดาชาเชเซฟตี้พิคาซามัม2,025โคโคลอาโครซาโตโยต้าเซฟตี้เซนซาซีลตาสาเทอเวเชเจอแอมเอเดอแอปติวาครูจ้ากันโทรลาเลนาไดพัการาเอลาตาเอนออโตโนมาซาอิมาจันซี่เบรคิงก้าเจฟวี่พิคาชาซามิล่าเชเอพิคาชาคารานไทเลนดานีไวยัสตารัซซาพาราสุรักซิตาบาเชคูลมิลาโว สองพันยี่สิบห้า Toyota Corolla Cross เอก้าซัมเพอร์นาเป็กเคค้าเชเจดีเยนาคามฟ้าตาปาฟอร์แมนซ่าเอ็นเซฟตีนซารีไรมิริต้าคารเรเช่ไทเลนดามัมเอคาร่าเอก้าสมาร์ตาคอยซาเชเจดาริก้าจารุริยาเตนเพอร์นาคารเรเช่สองพันยี่สิบห้า Toyota Corolla Cross เอก้าสมาร์ตาเอ็นสเตลิซ่าคอมเพลต้าเอสยูวีเชเจไทเลนดามัมคูบาร์จาประคาริต้าเช เอคารานีดีเยนาคูบาจ่าอาคาซาก้าเอนโมดานาเชเจมแอมโตโยตานีซิกเนการากริล่าเอนซารปาเลตเฮเดเลซาเชโคโรล่าโครซานีบิวด้าคุาลิตี้คูบาจ่าโซลิดาเชเจเทนไทเลนดานีโรด้ากันดิซานซาเมดคูบาจ่ายอกยาบานาฟเชอินตริยารามัง 2025 Corolla Crossa Cuba Jazz Camphatibala En Fanzanala Che Sisaca Cuba Jazz Sportiva En Primiama Fabrika Thai Banawawam Abi Che d e s a b o d a Lita s i m p a l a En Yujara Prendali Che German 8 Inza Takasrina Infote i n m e n t a Sistema Che Je e p a l a Carapel En Androida Auto Sporta c a r e Che Spesa Ega s e b a s t e a n e l l a p o i n t a Che German Bacchalani Sita Para Panaku Ba Jazz Kulli Jazz Che เจเปเซนจ์สานแลมบี้ยาตราเมดอารมดายกาบานาฟเชปาฟอร์แมนซานี่บาบาตามัม2025โคโรล่าโครซา1.8แอลไฮบริดาอินจินาสาเทอเวเชเจ122ฮอรซาปาวาราเอ142นิวตันเมตรทอร์าโปรดิอุซาคารเรเชเอไฮบริดาซิสตามาคูบาจ้าไอฟิสิยันตาเชเอนไทเลนดานีราฟิก้ากันดิซานซามัมคูบ a าจ้าสมูดปฟมซเอเช ฟิวลาอีฟ e ja, ิซิแนซี ar, ่คูบาจ้าอิมพีไซวาเชเจอซาเร23ถึง25 kmpl เจตาลี่เชเจแลมบียาตราเมดอดาชาเชเซฟตีพิคาซามัมสองพันยี่สิบห้าโคโรลาโครซาโตโยต้าเซฟตีเซนซาซิลตาสาเทอเอเวเช่เจมแมเอดอแอปติวาครูจ้ากันโทรลาเลนาไดพาการ่าเอลาตาเอนออโตโนม่าซาอิมาจันซี่เบรกิงกาเจวิพิคาชาซามลาเช เอพิคาชาคารานไทเลนดานีไวยาสตาโสซาพาราสุร e ักซิตาบานาเชคูล่าม e oh ิลาโว2025โตโยต้าโคโรล่าโครซาเอกาซัมเพนาเปคเคคาเชเจดีเยนาคามฟาตาปาฟอร์แมซาเอ็นเซฟตีนซารีไรมิลิตาคารเรเชไทเรนดามัมเอคาราเอกาสมารตาคอยซาเชเจดาริกาจารุริยาเตนเพอร์นาคารเรเช2025พันยี่โตโยต้าโคโรล่าครอสเอกาสมาตาเอ็นสเตลิซาคอมเพกตาเอสยูวีเชเจไทเลนดามัมคูบาจาประคาลิต้าเช เอคารานีด e ja Ak en ja ิเยนาคูบาจ้าอากาซากาเอนโมดานาเชเจอร์แมมโตโยตานีซิกเนการาคริล่าเอนซับปาเลสเฮเดเลซาเชโคโรล่าโครซานียบิวด้าคุณิตี้คูบาจ้าโซลิดาเชเจเทนไทเลนดานีโรดากันดิซานซาเมดคูบาจ้าโยกยาบานาฟเชอินติริยารามัม2025โคโรล่าโครซาคูบาจ้าคัมฟาเตบาราเอนฟานซานาลาเช ซิซ่าคูบาร์จาสปอติวาเอ็นพริมิย亚าเฟบริกาไทยบานาว,ว,วามัมอาบีเชเดซาบอรดาลิลตาซิมปาร่าเอ็นยูจาราเพนดัลลี่เชเจอร์แมนอินซ่าตาคาสครีนาอินโฟเทอินาเมนตาซิสต์มาเชเจเอปา,าร่าคาร์ราโบเอ็นเอนดรอยดาโอโตโสปอต้าคาร์เรเชสเปเซซาเอกาซาบ,บัสตนซิยาลาโพลินตาเชเจอร์แมนปาชลานีซิตาพาราพานาคูบาร์จาคุนลีจากเกเชเจเปเซนจัส,สานแลมบียาตราเมดอาร์มดายากาบานาฟเชปาฟแมนซานีบาบิตามัม 2025 Corolla c r o s ay, a 1.8แอลไฮบริดาอินจินาสาเทอเวเช่ J122 ฮอสปาวาร่า A142 นิวต e ันเมตรทอร์ก้าโปรดิ are, ุซ ah. ่าคารเรเช่ A ไฮบริดาซิสตาม่าคูบ้าจ่าไอฟิซิยันต้าเชเอนไทเลนดานีทราฟิกากันดิซานซามัมคูบ้าจัสมูด้าปาฟอร์แมนซ่าเอฟเชฟิาอฟซซคูบ้จ่าอิมพรีไซว่าเชเจอาเร23-25 kmpl เจตลเชเจลมบยาตราเมดอาชาเช เซฟตี้พิคาซามัม2025โคโรล่าโครซาโตโยต้าเซฟตี้เซนซาซิลตาสาเทอเวเชเจอแมมเอเดอแอติวาครูจากันโทรลาเลนาไดพาการาเอลาตาเอนโอโตโนมาซาอิมาจันซี่เบรคิงก้าเจฟรีพิคาชาซามิลาเชเอพิคาชาคารานไทเลนดานีวยัสตารัซาพาราสุรักซิตาบานาฟเชคูลิลโว2025โตโยต้าโครโรล่าโครซาเอกาซัมเพนาเปเคคาเชเจดีเยนาคามฟาตา ปาฟอร์แมนซ่าเอ็นเซฟตินซารีไรมิริต้าคาเรเชไทเลนดามัมเอคาร่าเอกาสมาตาคอยซาเชเจดาริกาจารุริยาเตนเพอร์นาคารเรเช2สองพันยโตโยต้าโคโรล่าครอสเอกาสมาตาเอ็นสเตลิซาคอมเพลต้าเอสยูวีเช่เจไทเลนดามัมคูบาจ่าประคาริต้าเชเอคารานีดิเยนาคูบาจาอากาซากาเอ็นโมดานาเชเจอแมมโตโยตานีซิกเนการากริล่าเอ็นซาปาเลสเฮเดเลสซาเชโครโรล่าโครซานีบิวด้าควอลิตี้คูบาจ่าโซลิดาเช เจเทนไทยลนดานี่โรดากันดิซานซาเมดคูบาจายยกยาบานาฟเชอินติริยารามัม2,025โครโรล่าโครซาคูบาจาคัมฟาเตบาลาเอนฟานซานาลาเชซิซาคูบาจาสปอติว่าเอนพริมิมาเฟบริกาไทยบานาวาวามัมอาบีเชเดซาบอดาลิวตาซิม巴เอนยูจาราเพนดลี่เชเจอแมน8อินซาตาคาสครีนาอินโฟเตอินาเมนตาซิสต์มาเช่เจเอปาราคาร์รัเอนเอนรอยดาโอโตตาเชสเปซเอกาบัสตลโพอินตาเช จอแมมปาชาลานีซิต้าพาราพานาคูบาจาคุลี่จากเกเชเจเปเซนจัสซานแลมบียาตราเมดอารมาดายกาบานาฟเชสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ออโต้ดีเทลรีวิวที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญในโลกของรถยนต์และรถกระบะวันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมานําเสนอการรีวิวเชิงลึกของโตโยต้าโคโรล่าครอสเอสยูวีรุ่นปี2025จากฟีเจอร์ที่ทันสมัยไปจนถึงประสิทธิภาพและการออกแบบ เราจะมาดูกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงพิเศษพร้อมแล้วไปลุยกันเลย